มีรถไหมมีรถไหม
ไม่มีเลยลักตอบ
นี่ไง
โอเค โอ้ ผมแย่ครับผมแย่ you know ผมแย่ครับผมแย่
Yeah.
ผมแย่อ๋อผมแย่เข้าใจเข้าใจแล้ว
ผมเย็ด
Yeah. Yeah.
แย่ผมแย่โอเค
Yeah.
อ่ะ
You yeah. Yeah.
You แย่
อันนี้พ่อกับลูกเล่นด้วยกันปะเนี่ย
แย่ แย่เลยเลย
Brother.
Brother โอ
No, no, no.
Brother oh
้
Dad, dad. And
dad dad
Dad oh dad
โอ
Oh yeah,
mom, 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 mom.
้
that
And mom.
that
My mom.
No, dad and mom.
dad
โอเค
<laughs>
Mom มี แฟนหรือยัง
Okay, you know.
Oh my god.
No, no, mom, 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 mom. Baby.
Mom
Mom mom mom mom
eat
Mom, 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 mom.
I'm single.
Yeah, yeah, yeah. Eat, eat, eat.
Mom single โอ
Yeah.
อ๋อ eat
้ single too
อ๋อ
โอ้ Mom and me อะจึบปะจับปะจึบปะจับ ว่าแต่
Number two, don't do black.
อ๋อ มีคนอยู่ตรงนี้อ๋อ my god ลาก่อนมีคนดักสะพานอ๋อบักครอบตายแล้วไม่รอดแล้ว
ค่อยบักปลอบ บักปลอบบัก
โอ
ไม่
ปลอบ
้
รอดแล้ว
Okay, yeah, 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 yeah.
Enemy.
ไม่รอดแล้ว
Watch out. Enemy, enemy.
ปอบตายบักพี่ปอบ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฮัลโหล Where you come from?
บุ๋มบุ๋ม Oh, yeah, yeah. Hello.
Where you come from?
Alone.
Hello, not hello.
Oh,
Hello.
no, no, no. No, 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 no.
Alone.
I'm Thailand. And you?
Thailand. อ๋อ I'm กับ
Oh, you.
Oh, I'm got Thailand too.
Thailand.
Oh, you Thailand.
Oh,
Yeah, yeah, yeah.
You
We are
oh yeah.
Thailand You Thailand แล้วเราจะ
Thailand. Yeah.
พูดภาษาอังกฤษทำไม
Oh yeah. I love you.
อ๋
No, no,
I love you
อ
no.
Thailand.
No, Thailand. No, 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 no. Speak English,
No Thailand
อะไรเนี่ย
okay? You Thailand.
เอ้า
Thailand speak English.
ก็คนไทยหมดเนี่ย แล้วจะ speak อังกฤษกันทำมะเขืออะไรเนี่ย
Oh, you love ลุง
ผม you no, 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 no.
ตู่ไหม
I เป็นคนไทย
I love it.
Yeah. I เป็นคนไทย
Love ลุงตู่ไหม Love ลุงตู่ไหม
Oh, I love.
<laughs>
I love it.
<laughs>
But you no ช้า
I love it เลยเหรอ
Yeah. Love it, love it.
Yeah.
You love, you love.
Follow me please. Oh เต็มเลย
Oh, yeah, yeah.
Yeah, เอาลูกซองดำกันอยู่
ผมมาลูกสองด้ามนะ Yeah.
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
Yeah.
มันตามกัน
ครับ
I'm under สตูล
อยู่
Yeah. I under สตูล Yeah.
เฮ้ย พี่ตูนบอดี้สแลมหรือเปล่าโอ้มีคนขับ มอเตอร์ไซค์ ด้วยอ้ายโดนหลังยิง
No, no, no. Under สตูล
Oh shit.
Under สตูล you okay?
นอน
Come come ตรงมี
โอเค
here here
หลังสองตัวกำลังวิ่งมานะ
The left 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 ซ้ายตัว ตรงนี้มีเต็มเลย
มีช้อนแต่
Be careful be careful โอเค
โอเค
No no no.
อยู่กับจ่าตัวหนึ่ง เนี่ย
I'm full I'm full full.
อ๋ออ๋ออ๋อได้ยินเสียงตีนแล้ว
ทานตอนทานตอน
เออมันอยู่ไหนหาไม่เจอ
เจอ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 
โอเค beautiful beautiful โอ้ สุดยอด
No no no. Handsome handsome. No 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 beautiful.
อ๋อโอเค handsome โอเค
No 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 no
เออ
Yeah.
เออ yeah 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 yeah
前方に敵がいるよ。
วิ่งวิ่งวิ่งซ้ายนี่วิ่งวิ่งวิ่งมาทางนี้
เอาข้างล่างก่อนก็ได้นะ
วิ่งทางนี้
ใส่เล็ก
โอ้ย
เจอเลย
น้อย
ล้มหนึ่ง
โอ้ย yes bad
ในหัว โอ้มันไม่ได้มีตัวเดียว
Oh yeah yeah be careful.
ได้เลย
ถอยถอยถอย ถอยถอยมาถอยมา
Smoke smoke โอเค
number two
ดึง มันไม่ได้มีตัวเดียว
โอ้น็อกซ้ำน็อกซ้ำ
โอ้
สมศรีบาดเจ็บสมศรีเฮดเฮดเฮด
เอ
ใครเฮดใครเฮดตอนเนี้ยเฮดเลย
อ๋อ
เฮิร์ตไม่ใช่เฮด
เฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตอ๋อสมศรี144เฮิร์ต มีรถไหมมีรถไหม
ไม่มีเลยลักปรับ
โอเค แลนหันหันเลย
ไม่มีรอยหรอ
โอเค ลักปลอบ
ทีม
ไม่แตกไม่แตก เกือบแตกแล้ว
โอ้ ผมแย่ครับผมแย่ you know ผมแย่ครับผมแย่
แย่
ผมแย่อ๋อผมแย่เข้าใจเข้าใจ
ผมเย็ด
แย่
แล้ว
yeah yeah yeah
แย่ แย่แย่
แย่ ผมแย่โอเคอ่ะ
อยู่แย่แย่
you แย่
อันนี้พ่อกับลูกเล่นด้วยกันป่ะเนี่ย
yeah yeah เลยเลย
Brother.
Brother โอ
No no no
Brother oh brother
้
that I'm
dad dad
dead oh dead
โอ
mom mom mom
Oh yeah,
้
mom
that.
I'm mom. No dad I'm mom.
เห็นมั้ย
dad
โอเค
<laughs>
Mom มี แฟนหรือยัง
Okay you know.
Oh my god
I'm single.
Yeah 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 eat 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 yeah.
Mom single โอ
อ๋อ้ อีท
single too
อ๋อ
Mom and me อะจุบปะจับปะจับปะจับ ว่าแต่
Number two don't go black.
อ๋อ มีคนอยู่ตรงนี้อ๋อ my god ลาก่อนมีคนดักสะพานอ๋อบักครอบตายแล้วไม่รอดแล้ว
โอ้ยบักปลอบ บักปลอบบัก
โอ
ไม่
ปลอบ
้
รอดแล้ว
Okay yeah.
ไม่รอดแล้ว
Enemy
ปอบปอบตายบักปีปอบ
enemy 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 enemy
เออไปช่วยไป โอเครู้แล้วไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งสิตายแล้ว
มีคนเอาไปคนละสะพานเฉยเลย
พี่เวทตลก
เออรู้แล้วรู้แล้วใช่แล้วใช่แล้วใจเย็นใจเย็น
โอ้ หัวแตก
มันขับรถลงน้ำไปแล้ว
ชิบหายแล้วหัว
เบาๆ
รถเหยียบส้ม
แตก
สะพาน
สี
เอ้ยรถเหยียบส้มสี่
รีบรีบดึงรีบดึง รีบดึงรีบดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาปั๊มยาก่อนแป๊บหนึ่งผมกำลังจะตอน โอเคชุบส้มซีฮีลังแตก
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้ง <laughs> เอาละ
เราไม่มี
เต่ายัวเชียว
เอาละ
สโครปเอ้ยมีว่ายน้ำอยู่
OK。
มีคนว่ายน้ำอยู่ยิงมัน
มันขับรถลงน้ำ
น้องพร้อมมากเลยครับ สวยพี่สวย
วัดซี่ขึ้นรถมาก่อน
บัสซีไปไหนแล้ว
เดี๋ยว เราข่างเฮ้ยมารับเขาก่อนบลักปลอบ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
วิ่งขึ้นมาเลย
เขากำลังจะตายวง
ขอเคลียร์ทางก่อน
ซ้ายก็มีนะซ้ายก็มีนะระวัง
เอาเรายองมันเลย
ไม่รับคอย
อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลย
ไม่มี
มี ลงไปแล้วลงไปแล้วตัวหนึ่งลงไปแล้ว
A few moments later.
โอ้มีคนจอดรถอยู่ตรงนี้
โอเคอัปเกรดไอเชม
อ๋อเย่เย่เย่วดก่อนไหม
ไอ้มีโคลนมี
ลงมา
เดี๋ยวจะเก็บก่อน
โคลนบลักบล็อก
ไหนคน มีแต่รถคนไม่มี
อ๋อไม่ใช่มีแต่รถคนไม่มีมัน
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
สงสัยน้ำมันจะหมด
รีบเก็บรีบเก็บ
สงสัยน้ำมันจะหมดรีบเก็บเดี๋ยวผมเก็บเองบลักบล็อก
เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ
อ๋อเสียเลือดรถจังเลย
เร็วๆเร็วเร็วเร็ว
เว้ยเก็บได้แล้ว
ปืนอะไร
นั่นไงตายแล้ว
อ้าว กูแตก
ตายแล้ว smoke
มี
เรียบร้อย
ก่อน smoke ก่อน
คน
สวยงาม
smoke หน่อย smoke หน่อย
ไอ้บอกแล้วว่ามีโคลนบลักปลอบมันเป็นรถของมันบลักปลอบ
เงี้ย เอาเติมยาเลยเดี๋ยวไปยิงตีนู้นต่อ
โอ้ เขาด้านหน้ามีคน let's go มันเป็นรถดา
เลย
前方に
เซีย
เต็มเลย
敵がいるよ。
เต็มเลยสี่
Let's going
อือ
ตัว
down
หือ
บอกเลยว่าสี่ตัว
Marked a location.
เป็นไปตามแผน
สี่ตัวเนาะเนาะ
แจวแจว
จอดจอดบลักปลอบ
สวยงาม
สวยงามคนลงรถไม่ได้
น็อกซองเดินเลยเดินเลย
โอ้ยบักปลอบ กูดาวอีกแล้วบักปลอบแต่มันเจ็บแล้วไอตัวด้านล่างเจ็บมากไอตัวด้านล่างเจ็บมาก เหลือตัวด้านบนอย่างเดียวบลักปลอบ
บนด้านบนด้านบน
เหลือด้านบนด้านเดียวสวยพี่สวยบลัก
เรียบร้อย
ปลอบ
ถึงตัวเดียวขึ้นเลย
เป็นไปตามแผน
เฮมมี่ มันคลานไปหาเพื่อนมันแล้วบลักปลอบ ซ้ำมัน
ตายแน่นอน
ดีครับ
หมดเลย
ตายหมดตายหมด
ซ้ำมัน ตายหมดตายหมด
ปีนี้เป็นอะไร เป็นลูกครึ่งกันหมดเลย
ไม่รู้อยู่ดีๆก็กลายเป็น้ลูกครึ่ง
โอ เขา เป็นคนที่ไหนเป็นคนเมกาใช่ไหม
ทีหลังอย่าอยู่ในรูนะ โอ้ยมีคนยิง
เยี่ยมีคนยิงเยี่ย
โอ้ดัง
เป็นคนเมกา
เมกาเมกา
แปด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 
บางนา
I am วัยรุ่นเมกาเยี่ย
วัยรุ่นเมกากำมัดเลยวัยรุ่นเมกา
โอเค มันยิงกันแปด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 
นี่คือเสียงปืนใช่ไหมแทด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 
เสียงปืนหรือเสียงตดอยู่หลังคอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งยิงฟรีที่สปอร์ต
นี่หลังกำแพง ตัวหนึ่ง
ตาย
ตายเลยเหรอกวดฮ่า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 
ตายเลยตัวหนึ่ง มันยังมีเพื่อนมันอีกหรือเปล่า
เอาไปยักปอบ
มีไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีอีก ตัวแดงๆ
มันควรจะมีบล็อกปลอบ
มันอยู่ไหน
ระวังนี่ตรงนี้เลย
前方に敵がいるよ。
เนินข้างล่างอ่ะระวัง
ตายอีกแล้วหนึ่งคน
ทำไมผมไม่ได้คิวแบบเขาบ้างเลย
ปืนเปียกหรือเปล่า
สงสัยว่าปืนปลอม
เอาไปตากแห้งก่อนให้มันหายเปียก
รถละมั่งตรงนี้
เหลือประมาณตีหนึ่งบลักปลอบ
ขอบคุณ ขอบ
เออรถมา
แร่
แว่แว่ อู้แงอู้แง
Huh?
Where is the where 350วิ่งอยู่ลองๆเลยกองไฟเดี๋ยวก็เจอรถจีบ
สมาศูนย์
อียังแง่แง่
ตัวเดียว ใช่แล้ว
ผมเห็นแล้วบักปลอบ
อยู่นี่อยู่นี่หนึ่งตัว อ้าวใครยิงอะไรอยู่ข้างหลังนี่
โอเคเห็นหาหัวมันไม่เจอ
โอ้โดนยิงแล้ว เรียบร้อยมีคนมอบอยู่ข้างหน้านี่
No, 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 very good.
อยู่นี่
ใช่แล้ว มองไม่เห็น
ยิงกดมันไว้
ได้
ตาย
เป็น
แล้วชุบ
ตาย
ไปตามแผน
ได้เลย
โดนลาดโดนลาดผมโดนลาดเคย
ชุบหน่อย โอ้ผ่าตัดหน่อย
วางระเบิดไปแล้ว
โดนยิงแขนขาด ซัดเลยซัดเลย
มันอยู่ข้างหน้าเลย
ทีม
อยู่ไหน
ไม่มันระเบิดมา
前方に敵がいるよ。
เป็นไปตามแผน เออตายเลย
ตายเลย
วางระเบิด วางระเบิด
เรือตัว
<laughs> ต้องเรียกว่าไฟเลนอะโฮไฟเลนอะโฮ
ระเบิดตูมมาเลย
เคยเล่นเคาน์เตอร์สไตร์ไหม
อยู่ในปาร์ตี้ก็ดัง the fire เธอสวยเซ็กซี่ก็ดัง the fire you know
ต้องเรียกว่าไฟเลนอะโฮ
อยู่ในปาร์ตี้ก็ดัง the fire
เสียงทีวีใครดังจังเลย
มันห้าวหรือเปล่า ระเบิดมา
ใครเปิดทีวีใครดูลุงตู่อยู่
ตูม โอ้ระเบิดมา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้
อ๋อสวัสดีลุงเมื่อไรลุงจะออก
โอ้ระเบิดเต็มหน้าสมศรีเลยโอ้โหบิน
อ๋อเห็นแล้ว